มื้อนี้สิไป ราชบุรีค่ะพี่น้องค่ะรถออก7 โมงเช้า ตอนนี้ก็6:45แล้ว เดี๋ยวสิไปรูดบัตรก่อน ไปแล้วเด้อพี่ร้อนไปจ้าจ้าจ้าค่ะเพื่อนรวมทางมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่แอะอันนี้พี่แอะเด้อค่ะนี่ ถ่ายทำวิดีโอคณะไบโอเทค มีส่วนร่วมซอยเหลือสังคมที่จังหวัดราชบุรีเนาะค่ะรถคันนี้ล่ะค่ะพี่น้องสิพาไปค่ะพี่ธรรมนูญเด้อค่ะสิพาไปมื้อนี้พี่น้องค่ะอันนี้น้องฟ้อเด้อค่ะนี่ น้องฟ้อน้องว่านค่ะขึ้นเรียบร้อยแล้วพอสินั่งใส่ล่ะผู้ลังคนยังกินกาแฟอยู่พี่น้องเบิ่งเด้อนั่นอันนี้พี่แดงเด้อค่ะนี่ ทีมช่างภาพค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพร้อมค่ะอันนี้จองทั้งหลังบ่แม่นสินั่งหลับซะบ่จังมังจอกทั้งหลังพุ่นนี่ สิไปที่ทำข่าวนี่นักข่าว สิถามนักข่าวนี่เบิ่งใส่เสื้อเอแบก50 ปีผู้งามเจอเก้อบัดถามหยังกับบ่ฮู้จัก นักข่าวอีหยังเนาะสู ออกเดินทางไปจังหวัด ราชบุรีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้คนละขับซื้อธรรมนูญเด้อค่ะ อ้ายธรรมนูญเพิ่นสิพาไปจังหวัดราชบุรีจุดใดน้อนี่ไปอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีค่ะผอ.เพิ่นมาพี่น้องค่ะผอ.นี่เพิ่นเป็นนักข่าวค่ะเพิ่นจังหูจักรายละเอียดหมดเนาะไปทั้งหมด4 จุดค่ะคุณแม่ละบ่ฮู้แต่ว่าไปราชบุรีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือว่า อัน4 จุดนี่เพิ่นได้รับรางวัลออกแบบผลิตภัณฑ์โดยคณะไบโอเทคของอัสสัมชัญเนาะค่ะมหาลัยอัสสัมชัญซอยออกแบบผลิตภัณฑ์จนได้รับรางวัลเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ก็เลยสิได้ไป เบิ่งค่ะ คณะให้ความร่วมมือกับชุมชนซอยเหลือจนว่าได้รับรางวัลเนาะพี่น้อง ส่งลูกส่งหลานมาเรียนเด้อค่ะคณะไบโอเทคพี่น้อง พักเข้าห้องน้ำค่ะพี่น้องค่ะยังบ่ทันฮอดอยู่ราชบุรีก็ได้พักเข้าห้องน้ำสักก่อนโอ้ยใส่เสื้อสีแดงคือกันตัวนี้ สาวน้อยเสื้อแดง <laughs> เข้าเขตจังหวัดราชบุรีแล้วพี่น้อง อยู่ในตัวจังหวัดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ่งมังกรนี่ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีค่ะโอ่งมังกรค่ะพี่น้องค่ะ โอ่งมังกรงามงาม
ใช่มาถึงราชบุรีก็ต้องถ่ายกับโอ่ง
พ่อห่วงยานเด็กหน่อยเด็กหน่อยขากันกับพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ ได้ไหม
สะดวกสบาย
อันนี้เป็นจุดที่สองเป็นฟาร์มไก่งวงค่ะพี่น้อง ฟาร์มไก่งวงนี่เขาได้รับรางวัลอีหยังพี่แอะผลิตตีนไก่งวงส่งเครื่องได้รับผลิตภัณฑ์ดีเด่นคือหยัง
เหมือนสารสกัดเหมือนแบรนด์นะ
อ้าวกูเว่าผิดละบาดนี้มึงมาเว่าแม่ <laughs> ตีนอันคณะไบโอเทคมหาลัยอัสสัมชัญเป็นผู้เป็นที่ปรึกษาค่ะ อาจารย์แล้วคอลลาเจนทำมาจากส่วนไหนของไก่งวงคะอาจารย์ คอลลาเจนขวดที่อาจารย์โชว์เมื่อกี้
อันนี้ประธานกลุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวคอลลาเจนที่อยู่ในขวดนะคะก็ทำจากตัวขาไก่ที่เราที่มีตลาด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คอลลาเจนอันนั้นก็คือทำจากขาไก่อันนี้ต้มแล้วก็ค่ะไปตุ๋น
ตัวเก่ากี้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คอลลาเจนมาเป็นน้ำซุปอะค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ อ๋อ เป็นที่ปรึกษาโครงการนี้นะคะ
กำลังจะชิมตุ๋นไก่งวงค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะใหญ่มากค่ะอันนี้ตุ๋นนะคะ
เมื่อก่อนผู้ประกอบการนี่ เปื่อยดีมากเลยค่ะ ผู้ประกอบการจะ
อ้าวนี่มันกินสดได้อยู่บ่เนี่ย เพิ่งจะหูนี่เนี่ยว่ากินสดได้ ปกติเขาลวกเนาะ
หันกล้องไปหาน้องวัน
นมฟ้อเด้อค่ะ ฟ้อ ว่านค่ะ ข้างหลังฉากกินข้าวเป็นวิว ทองหน้าด้วยค่ะหลังข้างหลังพี่แอน กินได้แล้วนี่ หยิบกินได้เลยนี่
ต้องภาษา
พี่น้องคะ อันนี้พี่หยังก็ค่ะนี่
น้ำฝนค่ะอ๋อเพิ่นกำลังเห็นอยู่สวัสดีค่ะอยู่ทางไหนนี่
พี่น้ำฝน พี่น้ำ พี่ <laughs> พี่คนหนองคายค่ะนี่ช่องอันนี้ช่องอีสานยูเคค่ะ
ลงไปบ้านเฮาเลย
ค่ะช่องอีสานยูเคค่ะช่อง YouTube คือช่องอีสานยูเคค่ะ พี่ฝนเพิ่นเห็นอันคุณแม่เว้าอีสานเพิ่นว่าคนบ้านเดียวกันตัวนี้ว่าซั่นพี่น้อง
กำลังฟังเสียงแล้ว ว่า แม่นบ่เนาะ
<laughs> อืม อายุมันน่ะ
จ้ะแต่ปลูกไว้ลงอยู่หม่องอื่นเนี่ยยังเสียมันก็บ่ไปแล้วมันบ่รอดแล้ว
อืม
แต่มันอยู่ดำเนินมันก็รอดมันงามนะเนี่ย
อืม
มันมาเจอดินแบบนี้ดินมันบ่ค่อยไอ้นี่ ดินมันบ่ไป ต้นมันเล็กแก่นๆมันหน่วยชะเมาะ
อืม
ปุ๋ยจริงๆเราไม่ต้องใช้มันเป็นดินกับน้ำของดำเนินเลย
ดินดี
ใช่ ถึงเวลาจะใส่ปุ๋ยก็จะเป็น
อืม
ขี้ไก่ ขี้ไก่ที่เขาหมักแกบอะขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยได้หมด
ดินดี
ถ้าวิ่งเข้าไปเจอกลิ่นเหม็นๆเนี่ยคือขี้ไก่ขี้หมู
ดินดีดินงาม ปลูกบักพร้าวต้นบักพร้าวอายุเป็น20 ปีพี่น้อง
ใช่ 20 30 ปีเขาจะเพิ่นเก็บ
20-30 ปีพี่น้อง
ได้ผลผลิตตลอดก็ต้องมาเฮ็ดบ่อยๆคือยังเฮาแบบบ้านเราเฮ็ดนาอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อย่างปลูกใหม่นี่กี่ปีเริ่มออกลูกเนี่ย
4 ปีค่ะ
4 ปีก็ได้
4 ปีก็เก็บรายได้ยาวเลย
อร่อย
อร่อยเหมือนหมด
ขอบคุณมากเลยค่ะ